สวัสดีครับ มาพบกันกับมุมมอง Cryptocurrency by หนีดอยนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ 2021 2022 นะครับ โทษทีผิดปี มาคราวนี้นะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ของรัสเซียบุกยูเครนนะครับ มาดูการตอบสนองของราคาใน Cryptocurrency กันนะครับ เริ่มกันที่ BTC กันก่อนนะครับ ผมใช้กราฟ week รายสัปดาห์เหมือนเดิมนะครับ เส้นก็เหมือนเดิมนะครับ สีส้ม 25 สีฟ้า 50 100 สีเหลือง แล้วก็ 200 เส้นสีม่วงนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ย Cryptocurrency อย่าง Bitcoin นะครับอยู่ที่ 38,000นะครับก็คือต่ำลงมากว่า 40,000นะครับแล้วก็เป็นราคาที่วิ่งอยู่ในช่วงนี้นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันอาทิตย์ที่ทำคลิปนี้นะครับ ข้อสังเกตคือมันหลุด ตัวแนวรับสำคัญอย่าง 25 และ 50 สัปดาห์ มาอยู่ที่แถวๆแนวรับตรงเส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์นะครับโดยที่เส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์อยู่ประมาณ 33,000นะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมามันยังลงมาไม่ถึงนะครับอยู่ที่ 34,000นะครับก่อนที่จะมีแรงซื้อนะครับทำให้เกิดเป็น spinning top หรือลูกข่างเนี่ยปิดบวกนิดหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับตอนเปิดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จุดสังเกตก็คือว่าณตอนนี้นะครับ มันก็ยังคงเป็นช่วงปรับฐานอยู่นะครับยังไม่ได้เป็นช่วงที่เป็นขาขึ้นแบบชัดเจนอะไรนะครับโดยมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ประมาณ 35,000 และ 30,000 ตามลำดับนะครับใครสนใจก็จะเริ่มรับที่ 35,000 30,000 ก็ได้นะครับถ้าหลุดก็ไปดูกันที่ 24,000 20,000 ตามลำดับนะครับ ต่อมา Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ย ก็จะเห็นว่า pattern ของเขาเนี่ยคล้ายๆกับ BTC นะครับ หลุด trend line แล้วก็หลุดเส้นค่าเฉลี่ยทั้งสีส้ม 25 แล้วก็สีฟ้า 50 เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ไปใกล้เคียงแตะเส้นค่าเฉลี่ย 100 เหมือน Bitcoin นะครับ โดยแนวรับจะอยู่ที่ 2,500 แล้วก็ 2,000 ตามลำดับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 2,727 นะครับ ส่วนตัว Binance นะครับ ตัว Binance นะครับเหรียญนี้ก็จะเห็นว่า pattern เนี่ยมันดูเจอแนวต้านสำคัญมากๆ ข้างบนนู้นที่ประมาณ 700 นะครับ แล้วก็มีการปรับตัวลงมา แต่ว่าถ้าเราตี trend line ตรงเป็นแนวโน้มตรงด้านล่างนะครับ เส้นสีดำอันใหญ่นะครับ ก็จะเห็นว่า ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปรับตัวลงจากเหตุการณ์ของรัสเซีย ยูเครนนะครับ แต่ว่าก็มีแรงซื้อกลับมาทำให้แนวรับตรงนี้ที่อยู่เป็น 370 เนี่ยค่อนข้างจะแน่นนะครับ เพราะงั้นจุดที่น่าสนใจในการเข้าซื้อนะครับ ถ้าเป็นอย่างตรงนี้นะครับเราเห็นว่า 315 เนี่ยน่าสนใจแต่ว่ามันยังลงไปไม่ถึง เพราะงั้นอาจจะปรับแนวรับลงมาเหลือสัก 340 ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือ 345 ช่วงนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้เขียนไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือ 370 ก็เป็นตรงหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าได้ปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนตัว Ripple นะครับ Ripple เนี่ยคือจะสังเกตว่า มันมีอยู่ช่วง 2-3 อาทิตย์ก่อนที่มันขึ้นไปนะครับแถวๆสัก 0.91 นะครับ แล้วก็ปรับตัวลงมา แต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับ ยังคงยืนอยู่ได้เหนือเส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์ เส้นสีเหลืองนะครับ ที่อยู่ประมาณ 0.61 เนี่ยยังไม่ต่ำลงมานะครับ ส่วนตัวผมก็ยังคงรอที่ 0.52 0.33 เหมือนเดิมนะครับ ถ้าลงมาถึงผมว่าน่าจะซื้อแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึง แต่ถ้าเกิดว่าใครได้ทุนต่ำๆตรงช่วงนี้จะขายตรง 0.78 ก็ได้นะครับ น่าสนใจอยู่ การจะเป็นขาขึ้นเนี่ยสำหรับผมผมคิดว่ามันจะต้องยืนทะลุให้ได้ 0.84 อย่างมั่นคงนะครับแต่ตัว trend line นี่ครับแล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะต้องยืนให้เหนือประมาณสักเนี่ยครับ เส้นนี้ไปเลยครับ 1.00 นะครับถึงจะเป็นแบบขาขึ้นเต็มตัวสำหรับ Ripple นะครับ ต่อมาตัว Cardano นะครับ ตัว Cardano เนี่ยก็จะเห็นว่า มีการปรับตัวลงมานะครับ เคยปรับตัวลงมาที่ต่ำที่สุดเลยนะ อยู่ที่ประมาณ 0.74 นะครับ ซึ่งต่ำกว่าแนวรับที่ผมเคยให้ไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีแรงซื้อกลับนะครับ มาอยู่ที่ 0.88 ซึ่งเอาจริงๆผมว่าตรงนี้ซื้อได้นะ คือผมว่ามันโอเคที่จะซื้อได้ แต่ว่า ข้อที่สำคัญก็คือมันหลุดไอ้เส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์นี้ทำให้ทรงมันไม่สวยอย่างรุนแรงนะครับ แล้วก็ มันกำลังจะเกิด dead cross คือเส้นสั้นตัดเส้นยาวครับ25 ตัด 50 ลงมา ถ้าแบบนี้ มีโอกาสเลยนะครับที่ Cardano อาจจะลงไปทดสอบแถวๆสัก 0.6 หรือ 0.5 ได้เลยนะครับ เพราะงั้น ถ้าใครกังวลนะครับ ก็จะเก็บไม่เก็บก็ได้แล้วมารอตรงแถวนี้ หรือใครคิดว่าเฮ้ยมันต่ำลงมาแล้วนะ ก็จะเก็บตรงนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ ส่วน Solana นะครับก็หลังจากที่หลุดลงมานะครับ ไม่ทำ high ใหม่นะครับ แล้วก็หลุด low เดิมตลอดนะครับ นี่ก็ทำ lower low นะครับ เพราะฉะนั้น โซน Solana เนี่ยผมว่า เป็นไปได้ 2 กรณี กรณีแรกคือ sideway แถวๆสัก 94 ตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถทยอยเก็บได้ หรือ 2 คือขึ้นไปชนตรงเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับ แล้วไม่ผ่านเนาะแล้วจะลงมาพักตัวต่อนะครับ ซึ่งการพักเนี่ยก็อยู่ที่ 58 60 เพราะงั้น 2 โซนที่น่าสนใจคือ 60 กับ 94 นะครับ น่าสนใจถ้าเกิดใครสนใจที่จะเข้าซื้อ Solana นะครับ ต่อมา Polkadot นะครับ Polkadot ก็จะคล้ายๆ ใกล้เคียงกันกับตัว Cardano นะครับ คือมันสารวนเตี้ยลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้เสียทรงเท่าตัว Cardano นะครับ เพราะว่ามันยังไม่หลุด low ตรงนี้นะครับ ซึ่ง low ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ 10.5 โดยประมาณ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 17 นะครับ คือผมเคยแนะนำว่าถ้าเกิดใครสนใจจะเข้า 16 ก็น่าสนใจนะครับ 16 ช่วงนี้นะครับ อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็น ช่วงราคาที่ประมาณสัก 13 14 ซึ่งตอนช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยที่มีการปรับตัวลงก็ลงมาถึงประมาณสัก 14 เลยนะครับ เพราะงั้นนอกจาก 16 แล้วเนี่ย 14 ก็เป็นแนวที่น่าสนใจ แล้วก็ตามมาด้วย ประมาณสัก 10.5 ถึง 11 นะครับของตัว Polkadot ต่อมา Avalanche นะครับ หรือว่า AVAX เนี่ย ก็กำลังจะทดสอบตัวแนวต้านตรงนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่ผ่านสักทีหนึ่งนะครับ เป็นโซนเนี่ยเห็นไหมปิดลูกข่าง 3 อันเลย ก็คือเป็นแนวแบบตัวแท่งเทียนเล็กๆนะครับ แต่ว่าไส้เนี่ยยาวๆนะครับ ก็อยู่วิ่งอยู่ประมาณนะสัก 74 78 นะครับคำถามคือว่าน่าสนใจไหมในการซื้อ คือผมมองว่าไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ คือถ้าเกิดอยากจะเก็บระยะยาวจริงๆ ผมมองที่ช่วงระหว่าง 64 กับ 53 ตรงนี้น่าสนใจกว่า เพราะว่าแนวนี้มันเป็นแนวที่ค่อนข้างจะแน่น แนว C เนี่ย 40โทษครับ 53 ตรงนี้นะ น่าสนใจมากๆ ถ้าเกิดใครอยากจะสะสม AVAX นะครับ ส่วนต่อมาเป็น LUNA นะครับ LUNA หลังจากการปรับตัวลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็มีแรงซื้อเนี่ยเห็นไหมครับ อย่างโหดเลยนะครับ ซึ่งการขึ้นมาอย่างเงี้ยก็เป็นทรายที่ดีนะครับว่าถ้าสามารถยืนระยะได้จริง เช่นเปิดมาสัปดาห์หน้าเนี่ยสามารถยืนได้เหนือ 62 63 เนี่ยตลอดก็แสดงว่า น่าจะกลับมาเป็นขาขึ้นแบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัว LUNA Terra นะครับ ต่อมาก็พาไปดูที่ Bitcoin นะครับสำหรับเหรียญที่ทรงอาจจะ ไม่ค่อยสวยมากนักนะครับสำหรับตัว สกุลเหรียญนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือประมาณ 100 ถึงประมาณ 90 กว่านะครับ เพราะงั้นโซนที่น่าสนใจในการเข้าซื้อก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Litecoin ผมก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงคืออยู่ที่ประมาณ 100ถ้วนนะครับไม่น่ามากกว่านั้นที่จะเก็บ แต่ถ้าหลุดไปอีกก็จะเป็นโซนแบบประมาณสักโซนแถวๆนี้นะครับ สัก 67 68 นะครับที่ถ้าหลุดแล้วก็จะเป็นแนวรับถัดไปนะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเหรียญมีมนะครับอย่าง Dogecoin ตัว Dogecoin ตอนนี้เนี่ยก็เป็นแนวขาลงเหมือนเดิมนะครับ เป็นสามเหลี่ยมลงนะครับ ก็จะมีการพักฐานอยู่แถวๆสักเส้นค่าเฉลี่ย 100 ครับ ซึ่งถ้าใครสนใจก็เหมือนเดิมนะครับ 0.111 เป็นแนวที่น่าสนใจ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันหลุดตรงนี้ไปนะครับ หลุดเส้นค่าเฉลี่ยไม่ใช่หลุดค่าเฉลี่ยหลุด trend line ข้างล่าง แต่ว่าก็มีแรงซื้อกลับมาได้นะครับ เพราะนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจว่ามันก็ยังไม่หลุดฮะ แต่ว่าเห็นไหมครับ downtrend มันยังเป็นคง downtrend อยู่ เพราะงั้น ก็ลองดูว่าจุด11นี่เราพอรับได้ไหม ถ้าเรารับได้ก็สามารถทยอยเข้าซื้อได้เหมือนกัน เพราะเป็นจุดหนึ่งที่ โอเคจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งถ้าหลุดจาก 11 ไปก็จะเป็น 09 แล้วก็แถวๆสักผมว่า 05 นะครับ ที่น่าสนใจหรือ 06 ตรงเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับ ต่อมาชิบะนะครับเหรียญสุดท้ายก็ชัดเจนนะว่ามันก็ มีการ rebound ขึ้นแล้วก็เด้งลงนะครับ โดยที่เด้งลงเนี้ยยังไม่ทำจุดต่ำสุดกว่าเดิมตรงจุดแถวๆสัก 1700 นะครับ แต่ว่ามันจบที่ประมาณ 2418 ทีนี้ 2418 เนี่ยก็คือมันต่ำกว่า 2543 ตรงนี้นะครับ เพราะงั้นผมอยากให้แล้วก็หลุดไอ้2246 นี้ตรงนี้ด้วย เพราะงั้นผมว่าเอาโซนที่ปลอดภัยนะสำหรับแนวทางเนี้ยก็คือ น่าจะต้องซื้อที่ถ้าใครชอบนะครับต่ำกว่า 2,000 น่ะ แถวๆสัก 1,800 1,700 ตรงนี้ก็น่าจะสนใจมากกว่านะครับสำหรับตัวชิบะในเหรียญมีมนะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับตัวแนวทางของเหรียญ Cryptocurrency เบื้องต้นนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเอาไปใช้ในการ ลงทุนในช่วงระยะเวลาที่มีความผันผวน อย่างการเกิด ความตึงเครียดระหว่าง ยูเครนและรัสเซียได้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ฝากขายของนิดนึงครับสำหรับ ตัวคัมภีร์หนีดอยใน 20 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมตั้งใจจะทำขึ้นมาสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่ต้องการจริงจังในเรื่องของการลงทุนนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ย 8 หัวข้อใหญ่ 8 หัวข้อย่อยแล้วกัน แต่ว่าเป็นในกรอบ 5 หัวข้อใหญ่นะครับ ซึ่งมันจะมีตั้งแต่เรื่องของข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 ที่ผมว่าจำเป็นมากๆ อาจจะคนอาจจะไม่ค่อย เน้นนะครับ แต่ผมว่ามันมีความจำเป็นก็คือเรื่องของ money management นะครับ แล้วก็เรื่องจิตวิทยาการลงทุน ซึ่งการที่เราจะเข้าใจการลงทุนที่ดีเนี่ยเราต้องเข้าใจสินทรัพย์ก่อนนะครับ ดูว่าในแง่ของผลตอบแทนและความเสี่ยงที่เราจะได้รับจากการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพื่อจะได้วางแผนแบ่งหน้าตักในการลงทุนสำหรับตัวเราเองที่เหมาะได้นะครับอันที่2ก็เป็นจิตวิทยาการลงทุนนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย แม้ว่าจะเรารู้เทคนิคกราฟรู้งบการเงินรู้พื้นฐานทุกอย่างแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยมันคือใจของเราครับที่บางทีเนี่ยเราไม่เคยคุยกัน หรือว่าเราไม่เคย เข้าใจตัวเราเองนะครับ เพราะงั้นจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกว่า อารมณ์ตลาดคือยังไงวัฏจักรรอบเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับ จะได้คุยกับตัวเองก่อนเข้าไปลงทุนนะครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพื้นฐานนะครับ ผมแบ่งออกมาเป็น 4 หัวข้อย่อยนะครับ ก็คือเป็นหัวข้อแรกคือ macroeconomic หรือเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ คือเราจะมองเกี่ยวกับตั้งแต่การวางนโยบายรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายดอกเบี้ย นโยบายธนาคารกลางนะครับ เงินเฟ้อ อัตราการจ้างงานนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ พวกนี้จะเป็น เกี่ยวกับกลุ่มที่จะ ผลักดันให้เศรษฐกิจแต่ละประเทศเนี่ยมันหมุนเวียนต่อไปได้ ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับบทเนี้ยผมจะเอามาพูดทั้งหมดว่าดัชนีต่างๆที่เราควรรู้เนี่ยเป็นอะไรนะครับทำให้เราเข้าใจข่าวเศรษฐกิจ แล้วก็เข้าใจการลงทุนในสินทรัพย์ที่เราเลือกไปลงทุนเนี่ยมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นกองทุนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่มั่นใจในการลงทุนนะครับ ก็จะมีกองทุนนะครับที่เหมือนกับออกแบบมาให้เรานะครับ ว่าให้เราลงเริ่มต้นเรียนรู้การลงทุนก่อนนะครับ ซึ่งผมจะ พูดทั้งหมดเลยนะครับกับการลงทุนว่าจะเป็น กองทุนมีกี่ประเภทเจาะลึกวิธีการเลือกลงทุนนะครับ การอ่าน Fund Fact Sheet นะครับว่ามันจะต้องอ่านยังไงนะครับ ถึงจะสามารถตีความได้ว่ามันเหมาะกับเราไหมนะครับ การเปรียบเทียบกองทุนกลยุทธ์การเข้าซื้อหรือการขายรินกำไรออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง สุดท้ายก็เป็นการเลือกโบรกเกอร์ที่อาจจะเหมาะกับเรา หรือว่ามีโบรกเกอร์ไหนที่อาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับ ก็จะพูดกันในหัวข้อ 3.2 หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหุ้นรายตัวนะครับ ก็คือจริงๆมันสามารถใช้ได้ทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นนอกนะครับ แต่ผมก็จะพูดโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับว่าแต่ละประเภทของหุ้นเนี่ยหุ้นมีกี่ประเภทนะครับ ข้อดีข้อด้อยเป็นยังไง อุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละบริษัทเนี่ย เช่น กลุ่มบริษัทกลุ่ม ทางการเงินธนาคารนะครับ กลุ่มน้ำมันพลังงาน กลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันเคลื่อนไหวยังไงในรอบเศรษฐกิจนะครับ การจะหาหุ้นเนี่ยมีเทคนิคยังไง เช่นมองแบบ top down หรือมองขึ้นแบบ bottom up นะครับ ก็จะมีแต่ละวิธีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์โมเดล business ของตัว business model ในแต่ละธุรกิจนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างจากคู่แข่งยังไงนะครับ การประเมินมูลค่าหุ้นอันนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ไปซื้อหุ้นที่มันแพงเกินไป หรือว่าโอเคมันแพงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างที่เรารับได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็การเลือกโบรกนะครับ การทำเขาเรียกว่าการดูเรื่องของ corporate action ว่าบริษัทจะออกประกาศเนี่ยปันผลหรือว่าการเพิ่มทุนเนี่ยเราจะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็รวมถึงครอบคลุมถึงดัชนีอะไรบ้างที่เราควรดูในตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงเวลาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ส่วนหัวข้อสุดท้ายในพื้นฐานก็คือการอ่านงบการเงิน ซึ่งค่อนข้างจำเป็นมากๆนะครับ งบการเงินก็เหมือนกับการตรวจเช็คสุขภาพทางธุรกิจนะครับ เพราะงั้นถ้าเราไม่รู้ว่าหุ้นตัวนี้ สุขภาพทางการเงินเขาเป็นยังไงเนี่ยเราไปเลือกซื้อเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อที่4นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยชอบมาก อาจจะเป็นเขาเรียกว่าใช้เป็นหลักในการ ลงทุนเลยก็ว่าได้ครับ ก็คือกราฟเทคนิคนั่นเองนะครับ โดยผมจะใช้โปรแกรม TradingView เนี่ยเข้ามาประกอบการสอนนะครับ ก็จะพูดถึงตั้งแต่ แท่งเทียนเป็นยังไงนะครับ chart pattern เป็นยังไงนะครับ การหาแนวรับแนวต้านนะครับ ทฤษฎี Dow Theory เป็นยังไง การใช้เครื่องมือ indicator ต่างๆไม่ว่าจะเป็น MACD RSI เนี่ยเคยได้ยินเอ๊ะมันคืออะไรอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องครับ ผมจะเอาเครื่องมือเครื่องไม้พวกนี้ครับมาอธิบายฟังให้หมดเลยนะครับ ว่ามันดียังไง แล้วก็เหมาะกับเรายังไงนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้หมด แต่ว่าการรู้ไว้แล้วนำมาใช้ที่เหมาะกับเราเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ เกี่ยวกับว่ากลยุทธ์ส่วนตัวที่ผมใช้ลงทุนเนี่ยผมเอามาจากไหนอ่านข่าวที่ไหนต้องตามอะไรนะครับ หรือว่าพอมีการกรองข้อมูลไหนให้เราแบบไม่ต้องอ่านเยอะบ้างครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่5นะครับที่ผมใช้ประจำนะครับ นี่ก็จะเป็นคัมภีร์หนีดอยใน 20 ชั่วโมงสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ ในทุกประเภทนะครับ อาจจะไม่มีคริปโตแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง ยังไงก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ จะตกเพียงชั่วโมงละ 200 บาทเท่านั้น เราสามารถเลือกเรียนได้นะครับ เช่นเรียนหัวข้อแค่หัวข้อ 4 ก็คือ 4 ชั่วโมงกราฟเทคนิคเป็น 800 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครสนใจนะครับก็ add ไลน์มานะครับที่ไลน์นี้หรือว่าจะยิง QR code มาสอบถามกันก็ได้นะครับ เวลาเรียนก็จะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ เพราะผมจะมีบันทึกเป็นวิดีโอไว้นะครับ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ จะเรียนเท่าไหร่กี่รอบก็ได้นะครับ มีอะไรก็มาถามกันที่ไลน์ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลว่า เรียนไปแล้วไม่เข้าใจไม่มีใครบอกนะไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะครับ ก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับคัมภีร์หนีดอยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังจนจบเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ